วันนี้ผมจะมาพูดถึงแผนการเทรด Forex สิบห้า นาทีต่อวัน โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเฝ้าหน้าจอนะครับ แผนการเทรด Forex สิบห้า นาทีต่อวัน โดยที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอเนี่ย มันจะต้องมีหลักการในการคิดอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องเลือกเล่นใน time frame ที่ใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ก่อนนะ โดยผมจะแนะนำนะครับ เป็น time frame ที่ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะ ใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป โดยเรากำหนดเวลาที่จะดูกราฟเนี่ย ในช่วงเช้าครั้งเดียวก็พอนะครับ ผมแนะนำเป็นช่วงประมาณก่อน แปดโมงเช้านะครับ ก่อน แปดโมงเช้าเนี่ยเราควรจะต้องดูกราฟและ และอย่างน้อยเนี่ยจะต้องดูกราฟ เอช สี่ ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอยากให้มันเป๊ะๆเลยนะครับ ในการดูวันละครั้งได้จริงๆเนี่ยก็คือเลือก time frame day เป็นหลักนะครับ เล่น time frame day เป็นหลัก จะช่วยทำให้เรานะครับเเล่นเพียงวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาทีได้อย่างแม่นยำที่สุดนะครับถ้าจะเทรดวันละหนึ่งครั้งนะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเล่น time frame day นะครับ ในข้อที่สองนะครับจะต้องเลือกกลยุทธ์ในการเทรดแบบ pending order เท่านั้น ในการเทรดเพื่อนๆคงจะรู้ว่าจะมีการเข้าด้วย สอง แบบก็คือการเข้าแบบ execution ก็คือเข้าณตอนนั้นเลย กับเข้าแบบ pending order นะครับ ก็คือการตั้งราคารอไว้ ไม่ว่าจะเป็น buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับ โดยเราสามารถเลือกที่จะใช้กลยุทธ์แบบ pending order นะครับ buy limit sell limit buy stop sell stop ตรงนี้มันจะช่วยกำหนดให้เราได้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าเราจะรอเข้าซื้อขายที่ราคาเท่าไหร่ถ้าเราจะเล่น เพียง สิบห้า นาทีต่อวันเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเฝ้าเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เรื่องของ pending order นะครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ไอตัวของ execution เนี่ย execution เนี่ยคือเราจะต้องรอให้ราคามาถึงจุดที่เราต้องการซื้อขายเราถึงกดซื้อขายเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรา ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเฝ้าหน้าจอ หรือว่าจะต้องเขียน อี เอ ขึ้นมานะครับ จะต้องเขียน อี เอ ขึ้นมา ในกลยุทธ์ที่เรามีนะครับ เอากลยุทธ์ที่เรามีเนี่ยเอาไปเขียน อี เอ เป็นจุดเข้าขึ้นมาอ่ะซึ่ง ถ้าเราไม่ได้เขียน อี เอ เนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องเฝ้า เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยปรับไปใช้เรื่องของ pending order เลยดีที่สุดนะครับนะก็ทำให้เราเฝ้าได้แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งละ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะโอเค ส่วนในข้อที่สามนะครับก็คือถ้าเราจะเทรดแล้วเราต้องคิดให้จบตั้งแต่แรกนะครับ โดยที่แผนการเทรดที่คิดให้จบตั้งแต่แรกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ามันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือจุดเข้านะครับท่านคิดมาเลยว่าท่านจะเข้าซื้อที่ไหนเข้า buy หรือ sell ที่คู่เงินไหนนะครับคิดมาให้จบนะครับ ข้อที่สอง เมื่อคิดจุดเข้าแล้วก็คิดจุด stop loss มาให้จบตั้งแต่แรก จุด stop loss เนี่ยจะไว้ที่ใดนะครับ ข้อที่ สาม จุดทำกำไร อาร์ อาร์ นะครับ จุดทำกำไรเนี่ยเป็น risk reward ที่เท่าไหร่นะครับ คิดมาเลยว่าจะเอา take profit ที่เท่าไหร่อ่าเราคิดให้จบตั้งแต่แรก ต่อมาข้อที่สี่นะครับถ้าจะต้องคิดจำนวนเงินที่จะลงเป็น position sizing นะครับ ว่าจะลงหลอตเท่าไหร่ถึงจะเป็นจำนวนเงิน ที่ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์อ่าท่านต้องคิดตรงนี้เอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ โดยจากการคำนวณมันจะมาจากการคำนวณว่าระยะห่างจุดเข้ากับ stop loss เนี่ยมีระยะห่างที่เท่าไหร่ ถ้าจุดเข้าและ stop loss มีระยะห่างที่เท่าไหร่เราก็เรารู้และเรารู้ตรงข้อมูลนี้แล้ว เราก็สามารถทำ position sizing ในข้อที่ สี่ ได้นะครับ ข้อที่ ห้า นะครับกำหนดมาเลยครับว่าจะเล่นกี่คู่เงินในแต่ละวันนะครับ อย่างผมเนี่ยโดยเฉลี่ยก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบ คู่เงินในแต่ละวันดูอย่างด้านหลังครับ อันนี้เป็นหน้าจอในการเทรดของผมเองอ่านะครับ อย่างนี้ก็คือจะเป็น ห้า คู่เงินนะครับ ในพอร์ตนี้ก็จะเป็นพอร์ตระบบใน Hero Level นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า คู่เงินที่ผมจะเทรดซ้ำๆกันทุกๆวัน บางวันนะครับก็ได้เทรดสองคู่นะครับ บางวันได้เทรดสามคู่ บางวันก็ไม่ได้เทรดเลยนะครับ โดยที่เราจะกำหนดเอาไว้เลยว่าจะ pending order buy limit sell limit ที่ไหน วาง stop loss ที่ไหน วาง take profit ที่ไหน แล้วคำนวณ position sizing ที่เท่าไหร่ โดยอยู่บนเงื่อนไขใน ห้า คู่เงินที่เราเลือกมานะครับ ว่าเราจะเล่นในแค่ ห้า ตัวนี้แหละ แล้วก็ไม่เพิ่มไม่ลดไปจากนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเล่นได้ สิบห้า นาทีต่อวัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟเลย แล้วเอาเวลาที่เหลือไปทำในสิ่งที่ชอบซะนะครับ การเล่น Forex เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจำเป็นที่จะต้องเฝ้ากราฟ หรือว่าต้องดูกราฟทั้งวันนะครับ ถ้าเราทำกลยุทธ์ออกมาให้เป็น automation automatic ทำให้เป็น routine ซะให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปกับมันมากนะอ่ะทวนให้รอบนึงนะ ข้อที่ หนึ่ง คืออะไรครับ เลือกเทรดเฉพาะ time frame ใหญ่ๆนะครับ แนะนำก็คือเป็น เอช สี่ และ Daily ขึ้นไปครับ ข้อที่สองนะครับ ใช้กลยุทธ์การซื้อขายแบบ pending order เท่านั้นนะครับ แบบ pending order เท่านั้น ข้อที่สามนะครับ คิดกลยุทธ์การเทรดให้จบครบในครั้งเดียวนะครับ ก็คือมีจุดเข้า มีจุดตัดขาดทุน จุด take profit แล้วก็ position sizing เท่าไหร่ แล้วก็เสี่ยงกี่คู่เงินนะครับกำหนดมาให้ครบจบตั้งแต่แรกถ้าใครนะครับตอนนี้ที่รู้สึกว่าสนใจและอยากจะเริ่มเข้าสู่วงการในการเทรดนะครับผมจะแนะนำไว้ที่ท้ายคลิปตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้นะครับเรามีคอร์สเรียน Zero Level นะครับ Zero Level เนี่ยเป็นคอร์สปูพื้นฐานเรียนฟรีให้นะครับสำหรับคนที่สนใจในการที่จะเข้าสู่วงการ Forex นะครับในการเข้าสู่วงการ Forex เนี่ยก็จะต้องมีการปูพื้นฐานก่อนนะครับสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับการปูพื้นฐานเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของวิธีการบริหารความเสี่ยงอย่างไรไม่ให้เจ๊งนะครับให้ปิดประตูเจ๊งไปเลยตลอดชีพ นั่นแหละคือคอร์ส Zero Level ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมไปถึงจิตวิทยาแล้วก็ mindset ต่างๆ ที่ควรจะมีก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเทรด Forex นะครับข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของเทคนิคที่ใช้ในการทำกำไรแบบพื้นฐานนะครับแบบง่ายๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะมีให้ในคอร์สเรียน Zero Level แล้วตอนนี้นะครับปกติเนี่ยผมขายอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาท แต่ในช่วงโควิดนี้ผมให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่สนใจนะก็ทัก inbox เข้ามาแล้วกันนะครับเข้ามาขอแล้วก็เข้ากลุ่ม Telegram นะครับเราจะให้คอร์ส Zero นี้เอาไว้ฟรี เพื่อที่จะปูพื้นฐานในการเล่น Forex ได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ